อืม น้องบอกสิคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
น้องกินอะไรครับ
น้องกิน
กินอะไรครับ
ไข่เจียว
ผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งครับ
อ่าอะไรตักให้กินสิคะ โอ้โห โชว์สิคะโอ้โห อือหือ อืม กินผักบุ้งแล้วร่างกายเป็นยังไงครับ เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน ขอโทษ เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวให้ละเอียด กินผักบุ้งแล้วร่างกายแข็งอะไรครับ
ถังแดง
แข็งแรง ทำท่าแข็งแรงสิคะ ทำท่าแข็งแรงสิคะ โอ้เค็มไหมคะ เค็มไหมคะ
เค็ม
เค็ม